This world will be purged. This world will be purged.
และยังเพิ่ม เอช พี ให้กับเรานะครับ เป็น support ที่ดีมากๆนะครับตัวนี้ เวลาเพื่อนมี team fight ก็ไปเขาไป warp ไปเลยนะครับ เพื่อนจะได้ เอช พี เพิ่ม เดี๋ยวผมจะทำ ulti ให้ดูนะแป๊บนึง ดูม้านะครับ อืมยังไม่มี team fight นะครับ เฮ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดนเพื่อนโดน ฮิวครับลิงเอาลิงลิงบวกลิงลิงบวกเลยลิงบวกเลยลิงบวกดิเอ้ยลิงไม่บวกวะลิงไม่บวกวะเพื่อนตีครับตีตีครับตีอืมลิงเอาลิงเอาดิเพื่อนโอ้เก็บตายว่ะโอ้นึกว่าจะตายครับเอาดิเอาดิทีมบวกกันข้างล่างอยู่อะไปช่วยเพื่อนข้างล่างก่อนนะครับเอาดิลิงเอาดิเอาดิเอาดิเพื่อนเอาดิไม่รอดครับหนึ่งตัวเฮ้ยชิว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 เอาดิเอาดิเอาดิเพื่อนเอาดิโอ้มันระยะใกล้ไปอ่ะสั้นมากเลยครับระยะระเบิดอ่ะตันเลยครับเฮ้ยลิงเอาลิงละวับวับเอ้ยเอาดิเอาดิหิวแล้วหิวแล้วหิวแล้วเพื่อนหิวแล้วจัดเลยจัดเลยหิวแล้วอ่ะหิวฟันครับมีประโยชน์มากๆเลยครับเห็นไหมครับเอาเลยครับวับเลยครับวับหาเพื่อนช่วยเพื่อนนะครับฮิวครับเห็นไหมครับพันกว่านะครับฮิวนะโหโคตรเยอะเลยครับจะไปไหนต่อนี่ครับเนี่ยเฮ้ยตีป้อมก่อนจะแตกแล้วป้อมเอ้ยจัดเลยจัดเลยแบบนี้แหละใส่ครับใส่หนึ่งตัวครับตันหนึ่งทีตันหนึ่งทีครับระเบิดตัวไม่รอดนะครับหนึ่งตัวอาจจะตายไหมเนี่ยผมฮิวครับฮิวให้เพื่อนก่อนฮิวครับฮิวตีตีครับไม่รอดหนึ่งตัวตีหนึ่งทีไม่รอดนะครับหืมไว้นะครับเพื่อนๆบวกกันอยู่อะนี่ครับโดนละโดนละฮิวช่วยเพื่อนเลยครับฮิวเลยครับฮิวเลยครับตันครับตันครับนี่ครับมีประโยชน์มากนะครับตีหนึ่งตัวครับไม่รอดครับเห็นไหมครับมีประโยชน์นะครับตัวเนี้ยจัดต่อเลยครับตันอีกหนึ่งทีครับน่าจะไม่รอดครับตัวเนี้ยอืมอ้าวไปไหนเพื่อนมุจะไปไหนไม่รอดครับเห็นไหมครับมีประโยชน์นะครับช่วยเพื่อนอีกคนแย่แล้วอ่ะมาดิมาดิมาดิเพื่อนอืมไม่รอดอีกหนึ่งตัวนะครับเอาดิเพื่อนไม่รอดครับเห็นไหมไอ้ตัวไหนวะนี่ไงนี่ไงบอกครับฮิวนะครับเฮ้ยไปไหนฮิวอ่ะอืมไม่รอดครับอีกหนึ่งตัว เอาดิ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 วางเลยว่าเพื่อนจัดเลยฮิวฮิวหนึ่งพันนะครับฮิวฮิวอีกทีนะครับหืมตันครับ มาดิเพื่อนมาดิเห็นไหมมีประโยชน์นะครับ ฟันครับฟันฟันครับฟันระเบิด stun stun นี่หนึ่งทีครับเฮ้ยไปไหนหมดวะลิงไม่อยู่นี่ว่า ลิงไม่อยู่นะครับ ช่วยไม่ได้อ่ะ โอ้ยจะตายแล้วผมไม่รอดละ เพื่อนดีๆนะ พอทีมอยู่ไม่ครบอ่ะ ต้องสังเกตเพื่อนๆนะครับไอ้ลิงโดนแล้วว่ะ เอ้ามันออกไปทำไมวะลิงอ่ะ โอ้ฮิวให้แล้วอ่ะ อุตส่าห์ฮิวให้อ่ะ ไอ้ซูเปอร์แมนซูเปอร์แมน อุ้ยเหลือครับ slow slow อีกทีนึงครับ ไม่รอดครับหนึ่งตัว ไอ้ตัวนี้เนี่ยถึกอ่ะตัวเนี้ยต้องเจอลุมครับลุมลุมลุมเนี่ยไม่รอดนะครับ เอาดิเอาดิเอาดิ ต้องพยายามสังเกตเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนโดน team fight ก็ warp ลงไปเลยนะครับ สังเกตดีๆนะครับ ไปโดนแล้วโดนแล้วจัดเลยครับ warp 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 เลยครับ warp เลย warp เลยครับเห็นไหมครับ เอช พี เพิ่มครับ เอช พี เพิ่มครับอืม team fight แล้วไฟแล้วครับไฟแล้วครับ มาดิเพื่อน อ่ามีประโยชน์นะครับเห็นไหมครับ เอช พี เพิ่มพันกว่าเลยนะครับ ตันหนึ่งทีครับ ไม่รอดครับน่าจะ end แล้วครับแมตช์นี้นะครับก็ชนะไปด้วยดีนะครับถือว่าเป็น support ที่ดีมากๆนะครับตัวนี้ครับ support tank ครับ xeniel นะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ เอ็ม วี พี ด้วยนะครับเพราะว่า ช่วยได้มากที่สุดแล้วนะครับไปดู item ทีมฝั่งเขาบ้างนะครับว่ามีอะไรบ้างครับอ่านี่นะครับ item ทีมฝั่งเขานะครับถือว่าเยอะมากๆนะครับตันเลยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ